สวัสดีเพื่อนๆทุกคน พบกับ Paris อีกแล้วนะคะ วันนี้ Paris เนี่ยจะมารีวิวรองเท้าผ้าใบ UV Reflective นะคะ Nike Air Force UV นะคะ ซึ่งมันเป็นรองเท้าที่ถ้ามันโดนแสง UV ก็จะเปลี่ยนสีได้ เลิศไหมล่ะตบมือค่ะ <laughs> คือ Paris น่ะจะรีวิวหลายครั้งแล้ว แต่แบบว่า Paris อยู่ที่อังกฤษนะคะ แล้วมันเป็นประเทศที่แบบไม่ค่อยมีแดดอะฝนไม่ตกก็บุญแล้ว แล้ววันนี้ดูท่าทางแดดโอเค แดดพอจะมี Paris ก็เลยตัดสินใจจะรีวิววันนี้นะคะ นี่ค่ะเรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้ก็คือ รองเท้าที่ Paris ได้มานะคะ ก็ซื้อออนไลน์มาเป็น Nike Air Force ค่ะ แล้วก็เปิดมามันก็จะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆเห็นไหม มันอยู่ในถุง <laughs> อยู่ในถุงกัน UV ค่ะ เพราะว่าเขากลัวว่าจะเปลี่ยนสีนะคะ นี่ค่ะ แกะออกมาก็เป็นแบบนี้เลย นี่ เดี๋ยวแพริสจะตัดวันนี้แหละ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก็ไปดูเลยว่าที่ข้างกล่องมันมี เนี่ยค่ะ มีข้อมูล instruction ต่างๆนะคะ หลายๆภาษา ก็จะมีภาษาอังกฤษ มีภาษา สเปน
โปรตุเกส ฮินดี อินโดนีเซีย Japanese เกาหลี มาเลฟิลิปปิโน ไทย แมนดาริน และก็ภาษา French Canadian นะคะ
ภาษาไทยเขียนไว้ว่าคำแนะนำทุกส่วนของรองเท้ายกเว้นลิ้น มีพื้นผิวที่ตอบสนองต่อรังสี UV ความเข้มของสีที่เปลี่ยนแปลงจะขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อม ประมาณ 8 ชั่วโมงหลังจากที่สัมผัสกับแสง UV หมึกสีจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอีกต่อไป อ้าว ก็คือแปลว่าถ้าไปโดนแสง UV ครบ 8 ชั่วโมงแล้วมันก็จะเป็นสีสุดท้ายของรองเท้าคู่นั้นนะคะสีสันสุดท้ายของผลิตภัณฑ์แต่ละชิ้นจึงแตกต่างกัน และรองเท้าแต่ละคู่จะมีความเป็นเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปตามสภาพแวดล้อมและระดับแสง UV ที่รองเท้าสัมผัส อังกฤษไม่ค่อยมีแสง UV ด้วยแพริสจะได้สีแบบไหนวะเนี่ยไปแกะกันเลยแล้วกันแพริสตื่นเต้นมาก <laughs> โอเค ตัดเลยนะ ด้านไหนดีเนี่ย ฉันตัดเธอออกมาแล้ว ได้กลิ่น มันมีกลิ่นแบบว่า กลิ่นของความเป็น chemical อ่ะ แต่ไม่ อุ้ย เนี่ยค่ะ มันก็จะมาพร้อมกระดาษห่อ รีบเอากระดาษห่อออกเลย เห็นรองเท้าแล้ว เห็นรองเท้าแล้ว เพื่อนๆมันออกมาเป็นสีขาวแบบนี้ แล้วก็ข้างหลังส้นก็จะเป็นสีฟ้าสลับ สีฟ้าแบบนี้เลย แล้วก็มีอ๋อเมื่อกี้เขาบอกถาดน้ำแข็งเขาแถมไอ้เนี่ยด้วยอ่ะเนี่ยเป็นแบบ ยางรูปตัวซูดนะคะสัญลักษณ์ nike อ่ะไว้ทำน้ำแข็ง เดี๋ยวมาดูในส่วนของรองเท้ากันนะคะเพื่อนๆก็คือเป็นรองเท้าสีขาว มีส้นสีฟ้านะคะแล้วก็ เชือกตรงนี้ก็เป็นสีขาวนะคะแล้วก็ข้างในก็เขาก็ใส่ที่ดันทรงมาให้ปารีสด้วยปารีสเอาออกเลย เอาออกเลย โอเคแล้วก็ข้างในจะเป็นแบบนี้จ้า เป็นพื้นสีฟ้านะคะ เขียนว่า Nike Air ด้านใน โอเค แล้วก็มีรูระบายอากาศตามรุ่น Air Force เลย ข้างหน้าแบบนี้ ด้านข้างก็มีรูระบายอากาศ ปารีสต้องเอาออกก่อน นี่เอาไปทำน้ำแข็งรูป Nike แล้วก็ มีป้ายเขียนว่า UV นะคะ เขาบอกว่ามันจะเปลี่ยนสีเป็นประมาณแบบนี้อ่ะ โอเค ใส่รองเท้ากัน <laughs> ใส่ได้หรือเปล่าสั่งมา โอ้ยใส่ได้พอดีเลยอะทุกคน <laughs> ขอโทษนะไม่สุภาพ ใส่ได้พอดีเลย มิติไหนเนี่ยมิติใหม่แห่งการรีวิวรองเท้ายกรองเท้าให้คนดู ไปกันค่ะเพื่อนๆ ออกไปเดินกัน
ปารีสจะเดินช้าๆนะเพื่อนๆ เพื่อนๆค่อยๆดูนะว่ามันค่อยๆเปลี่ยนสีหรือเปล่า
ออกมาแล้วทุกคนออกจากบ้านแล้ว 3:15 ตอนนี้นับไป8ชั่วโมงใช่ไหมที่เขาบอกว่ารองเท้ามันจะเปลี่ยนเป็นสีสุดท้ายอ่ะดูดิตอนนี้มันก็เปลี่ยนแล้วนะมีสีฟ้าสีชมพูสีม่วง เอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะส้นมันก็จะเป็นสีฟ้า แต่วันนี้นะคะ3 โมงกว่าแล้วปารีสคงไม่ได้ทำให้ครบ8ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าถ้าเอากลับบ้านแล้วอ่ะมันจะกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือมันจะอยู่อย่างนี้ไปตลอดถ้ามันเปลี่ยนกลับไม่ได้ก็ไม่สนุกนะ <laughs> เดี๋ยวใกล้ๆเลยค่ะเดี๋ยวใกล้ๆเลย พอแดดหายสีมันก็จืดอีกแล้วว่าทุกคน เนี่ย พอแดดแรงสีมันก็เข้ม แปลว่าใครอยู่เมืองไทยอ่ะ คงจะแบบ ได้สีแจ่มๆเลยอ่ะ พาริสอยู่อังกฤษอ่ะ มันได้แค่เนี้ย UV ไม่ค่อยมี เพื่อนๆ ตอนนี้แพริสก็กลับเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่ใส่รองเท้าออกไปเดินรับแสงแดดแสง UV นะคะ แล้วก็จะให้ดูนะคะ พอเรากลับมาบ้านแล้วอยู่ในที่ร่มเนี่ยรองเท้าเราก็กลับมากลายเป็นสีขาวเหมือนเดิมเลย นี่ไง แต่พาริสไม่แน่ใจนะคะว่ารองเท้ามันสามารถที่จะเปลี่ยนสีไปเปลี่ยนสีมาได้กี่ครั้งนะคะ แต่ยังไงก็มันก็สนุกดีค่ะ โอเค วันนี้พาริสลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์หรือว่ากดติดตาม แชร์ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ วันนี้พาริสไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะเพื่อนๆ